สวัสดีครับผม มาอีกแล้วครับ เสาร์วันที่ 17 มิถุนายน 2568 นะครับผม โอ้ แดดคักพี่น้องวันนี้ เอาแต่เช้าเลย 2-3 มื้อมาแล้วนะครับ บรรยากาศทั้งร้อนทั้งเอา ฝนกับมิดซีรีส์ครับ ไม่ตกเลยนะครับ บรรยากาศทางพี่น้องนะครับ ต่างจังหวัดเป็นยังไงน้อนะครับ รายงานตัวกันเข้ามานะครับ วันนี้ทางร้านสมจันซาวด์เปิดให้บริการตามปกตินะครับ มีสินค้ามือหนึ่งมือสอง รับแลกรับเทิร์นของเก่าแลกของใหม่นะครับ อันนี้ power mix นะครับ เสียงดีนะครับ ตัวนี้ 1,500 บาทนะครับ เพราะเป็น power mix นะครับ 15 ข้างละ 2 ดอกเล่นได้นะครับ 12 ข้างละ 2 ก็ได้นะครับ 3 ช่องลายนะครับ power mix นะครับซาวมิลาน อันนี้ 1,500 บาทรวมส่งให้ อันนี้ 990 บาท เอฟเฟกต์แท้ บลูทูธ USB นะครับ 990 บาทนะครับ DJ 6 USB มือแรกก็ประมาณ 3,000 ประมาณหมื่น เอ้ย ประมาณ 1,300 1,400 นี่แหละนะครับ อันนี้ 990 บาท พร้อมกล่องนะครับ สภาพสวย 990 บาท ใช้งานปกตินะครับ วันนี้เปิดร้านนะครับ เปิดร้านตามปกติ อ่ะ เดี๋ยวพามาดูพวก power amp ทานาโปร 15.5 นี่ 10,900 นะครับ 18 ข้างละ 3 นี่ แน่นๆเลยนะครับ สวยนะครับ สวยเดิมดัง ใช้งานปกติ ทาดาโปร 15.5 ทับ 8,900 นะครับ ดีเทค แล้วก็ Switching 6,900 บาทนะ Boston นะครับ BT Hippo Audio นะครับ ตัวนี้ขายถูกนะครับ ใหม่กิ๊ก 6,900 นะครับ นี่สภาพใหม่กิ๊ก กลางแหลมได้ 15 นิ้วข้างละ 2 ข้างละ 3 ได้นะครับ แล้วก็ Microtech MT 4800 10,900 นะครับ 4x4 ได้นะครับ หรือว่า 18 นิ้ว 8 ดอกได้นะครับ A1 นะครับ ขับกลางแหลมได้นะครับ 5,500 บาท MBA ตัวนี้ 2,300 บาท ใช้งานปกติ 15 ข้างละ 2 ดอก เล่นได้นะครับ ร้อนอบอ้าวเด้อพี่น้อง เอกซาว 5,900 นะครับ มาตินก็มีเหมือนเดิม 18,000 เทอร์โบ 12,900 นะครับ MX 41600 ก็ 15,900 18 นิ้ว 8 ดอก น้ำหนัก 40 กิโลกรัมนะครับ ตีไว้ 40 41 กิโลกรัม ประมาณนี้ CA 20 10,900 นะครับ โปร 2,500 ก็ 4450 นะครับ เป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับ พวกนี้ เครื่องปรุงมือ2ก็มีประมาณนี้นะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ 065 094 5779 กล่องแร็กใส่ power amp นะครับ ใส่เครื่องปรุง 8U นะครับ ตัวนี้ได้ 8U 4 5 6 7 8 8U นะครับ กล่องแร็กพลาสติก 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทของ NPE นะครับ สภาพงามๆเลย สภาพงามๆเลยครับพี่น้อง 2,500 บาทนะครับ EQ 1,700 บาทนะครับ ตัวสีส้มๆ มงคลชัย 990 บาทนะครับนี่ EQ ตัวขาวนะครับ ตัวขาว 1,350 บาท ไมกิ๊กนะครับ ตัวขาว ส่วนมงคลตัวสีดำ 990 บาท ประมาณนี้นะครับอ๋อตู้ PS 15 นิ้ว 12 นิ้วนะครับ มีพร้อมจัดจำหน่ายนะครับ PS 12 1,590 บาทนะครับ แล้วก็ PS 15 1,690 บาท ราคานี้ไม่รวมส่งนะครับ ส่งแบบโอน 150 บาท ปลายทาง 250 บาทนะครับตะแกรงปั๊ม ฟิลเตอร์กันฝุ่นนะครับ แล้วก็เป็นเพจด้านหลังให้นะครับ เพจ speakon ให้นะครับ มีลูกยางรองพื้น แล้วก็เบ้าเสียบนะครับ เสียงกลางได้ทำมอนิเตอร์ได้นะครับ หรือว่า power mix 1 ตัว แล้วก็ตู้ลำโพง2ใบก็จบงานนะครับสำหรับงานเล็กๆ งานใช้ไมค์นะครับ ก็ถือว่าสอบผ่านนะครับผม ไวนะครับไว้510ไว้คอม50คอม44นะครับก็มีจัดจำหน่ายเปิดร้านนะครับวันนี้เปิดร้านปกติเด้อดอกกิฟ3,900นะครับ ตัวคาเนะนี่1,400นะครับ ตัว1,400นี่หมวกหลุดนะครับ ติดกาวให้เรียบร้อยเดิมทุกดอกนะครับ PCM ดอกละ 1,500 บาทเดิมนะครับ สวย ด้านหน้านี่สวยนะครับข้างหลังก็ตามสภาพนี่แหละ <laughs> อาจจะทูๆไถๆอันนี้ก็ 1,600 บาทเดิมนะครับ ไม่มีตำหนิตัวนี้ อันนี้ก็ 3,500 อันนี้ 1,200 บาทของนากาชินะครับ เป็นโครงปั๊มสวยนะครับ สวยสวยสภาพใหม่กิ๊กเลย ดอกทำดอกละ 1,800 บาทนะครับ แล้วก็พริกขี้หนูนะครับ 18 นิ้วนะครับของคานิอันนี้ก็ 1,800 บาท สภาพนี่อย่างกับมือหนึ่งนะครับ มือหนึ่งราคาอยู่ที่ประมาณ2,600 2,800นี่แหละ ราคาประมาณ2 2,000ปลายๆนะครับ อันนี้ขายไปเลย 1,800 บาทนะครับ ไม่รวมส่ง แล้วก็ส่วนดอก PR ดอก 12 นิ้วก็มีให้ชมกันนะครับPR แม่เหล็ก 25 มิล 40 มิลนะครับ หรือว่าจะเป็นฟรีในเครือของไอบ้าก็ 2,800 บาทนะครับประมาณนี้นะครับ สนจิตสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้ 0650945779 โอ้แดดครับพี่น้อง หม้อหนึ่งไฟ 3,500 นะครับ ของเจริญสุขหม้อแปลงนะครับ 30 แอมป์นะครับผม สายไฟ1ออก2 1ออก3ก็มีจัดจำหน่ายนะครับ สายไฟก็200นะครับ1ออก2 1ออก3ก็ 250 บาท หรือว่าจะเป็นสายพ่วงลำโพงแบบนี้นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ชุดละ 120 บาทนะครับ ยาว 1.5 เมตรนะครับ แล้วก็พร้อมหัว speakon หัวท้าย ตู้เสียงกลาง 12 นิ้วนะครับ แล้วก็ตู้ sub bass ของค่ายอาจารย์อีทฮอนขายแล้วนะครับ อันนี้ใบละ 1,100 บาทนะครับ เสียงกลาง พีโป112นะครับBV ก็ใบละ 2,800 เดี๋ยววันนี้นะครับ หลังจากนี้ก็จะถ่ายคลิปรีวิว Power Mix นะครับมาแล้วนะครับ กว่าจะมาถึงสั่งเป็นสัปดาห์ 2 สัปดาห์นะครับ อ่ะสนใจตัวไหนนะครับ เบอร์โทรก็ 0650945779 นะครับ เสียงกลางก็มีนะครับนี่ อันนี้จะเป็นตู้ PS 12 นิ้วนะครับ แล้วก็ 15 นิ้วนะครับ ใบละ 1,690 บาทนะครับ แล้วก็ 12 นิ้ว 1,590 บาท หรือว่ากล่อง rack ใส่เครื่องปรุงก็มี กล่อง rack ใส่เครื่องปรุงตัวใหญ่นี่ขนาด 8U ลึก 22 นิ้วก็ 950 บาทนะครับ ไม่รวมส่ง แล้วก็กล่อง rack 2U ราคาอยู่ที่ 690 บาทไม่รวมส่งนะครับผม อันนี้ตู้2x2 P Pro 212 นะครับ อ่ะสนใจ 0650945779 นะครับ